นี่ก็คือสต็อกข้าวใหม่ของเรานะคะ เป็นสต็อกสำหรับเก็บข้าวกล้องไรซ์เบอรี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือสต็อกข้าวกล้องไรซ์เบอรี่ของเรานะคะ ก็คือเราปกติเราจะเอาเก็บไว้ตรงที่เรานอนนี่แหละ อันนี้ก็คือห้องนอนของเรา แล้วก็อันนี้ก็สต็อกข้าว แล้วก็เราก็จะเก็บไว้แบบ open ที่เคยถ่ายทุกคนดูอย่างสวยงามนั่นแหละ ทีนี้เวลาที่ใครต้องการข้าวเราก็จะเอาข้าวไปสีตามออเดอร์ เพราะว่าการที่เราเก็บข้าวไว้ในรูปแบบข้าวเปลือกเนี่ยมันจะทำให้ข้าวใหม่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะย้ายข้าวกล้องไรซ์เบอรี่ไปไว้ในสต็อกข้าวของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ก็คือสต็อกข้าวของเรา พอดีว่าเราเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาทำเป็นสต็อกข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตู้คอนเทนเนอร์มาเสร็จแล้วเราก็มาเจาะหน้าต่าง อันนี้เจาะเพื่ออะไร เจาะเพื่อที่แบบว่าเวลาเราเอาข้าวมาเก็บไว้เนี่ยข้าวมันก็จะไม่ร้อน เพราะว่าการที่ข้าวร้อนหรืออบเนี่ยจะทำให้ข้าวเสียหายแล้วก็ข้าวกรอบด้วย ตรงนี้เราเจาะเป็นบานเกล็ดนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เจาะนะ เพราะว่าเวลาถ้าฝนตกมาเนี่ยมันจะสาด นี่เราทำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพรวมนะคะ นี่ข้างบนเนี่ยเราก็จะทำเป็นตาข่ายป้องกันนกหรือหนูเข้าไป อันนี้นะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็อันนี้ก็คือด้านหน้า นี่เวลาเราเอาข้าวเราก็ขนเข้าทางนี้ หรือว่าเวลาจะเอาข้าวไปสีก็ออกตรงประตูนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนจะสังเกตเราติดตาข่าย เพราะว่าถ้าเราไม่ติดเนี่ยนกเขาจะเข้าไปทำรัง แล้วก็อันนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเป็นประตูด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีบานเกล็ดด้วยเห็นไหมแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศ อันนี้คือเราทำเองนะ ให้ช่างมาทำให้ อันนี้ก็เป็นประตูเล็กเผื่อว่าเราจะเปิดเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าทางประตูใหญ่นะคะ เผื่อใครมีไอเดียอยากทำตาม หรือไม่ก็สั่งให้เราทำให้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็คือใช้เปิดได้เลย นี่เป็นไง อันนี้ก็คือเป็นข้างในนะคะ นี่จริงๆเปิดได้สองด้านนะ แต่ว่าเราขี้เกียจเปิด นี่เป็นยังไง เป็นข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาชั้นน่ะมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อจะวางข้าว เวลายกเข้ายกออกก็จะได้แบบว่าสบายสะดวกสบาย นี่ อันนี้ก็เป็นบานเกล็ดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือด้านในเราสามารถที่จะไว้ของอะไรได้หมดเลย เราก็มีประตูเล็กด้วย เผื่อว่าเราไม่อยากเปิดประตูใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็เปิดประตูเล็กตรงนี้ นี่ก็คือบานเกล็ด เพื่อให้ลมโฟเราติดมุ้งลวดด้วยนะคะ ไม่งั้นตัวแมลงเลยจะเข้ามา แล้วก็อันนี้ก็คือพัดลมดูดอากาศ เนี่ยเวลาที่เราเอาข้าวมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรามีหน้าต่างทั้งสองบานลมก็จะโฟแล้วเราก็เปิดพัดลมดูดอากาศให้ด้วย ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ข้าวมันก็จะกรอบ นี่ อันนี้คือประตูเล็กนะคะ ก็จะเดินออกไปเลย นี่ อันนี้ก็คือประตู เราก็จะมีกลอน เดี๋ยวเราจะปิดให้ดูนะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นไงสวยไหม แล้วเราทำเหล็กดัดด้วยนะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดใครชอบก็ทักเรามาได้นะ เราอะติดรอบด้านเลย เสร็จแล้วเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้เราก็ทำเป็นหลังคา เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ย เรามองว่าตู้มันจะร้อน แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำก็ได้ แต่เราอะทำเพราะว่าเปิดเราก็ตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นด้านข้างเผื่อว่าตอนเย็นๆเราก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้ คือเป็นที่เก็บข้าวด้วย เป็นที่นั่งเล่นสวยๆด้วย นี่นะคะ